ค่ะหลังจากที่เราได้ย้ายถังขยะเปียกนะคะ มาไว้ตรงนี้ย้ายที่มาไว้ตรงดินแข็งๆบริเวณนี้นะคะเราก็มาขุดหลุมที่สองค่ะเมื่อกี้ให้คุณสามีขุดหลุมให้นะคะ เพื่อที่จะปลูกต้นลำไยค่ะทุกคน เราปลูกใกล้กับถังขยะเปียกเลยนะคะกะว่า อ พอต้นไม้โตนะคะอันนี้เป็นต้นลำไยค่ะ พอต้นไม้โตปุ๊บเนี่ยรากเขานะคะก็จะวิ่งอยู่บริเวณนี้ค่ะบริเวณนี้เนาะ รากส่วนหนึ่งเขาก็จะได้กิน อาหารนะคะจาก ถังขยะเปียกค่ะทุกคนเนาะ ปลูกต้นไม้ค่ะ
เดี๋ยว
หาเสียมไม่ทันนะคะ เดี๋ยวหาจอบเอาซะนี่ก่อน อ่ะ
เอาอันที่มันเป็น